หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีสลิปเงินเดือน แต่ว่าเครดิตคุณดีนะ คุณก็ลองสมัครผ่านแอปกู้เงินตัวนี้ รู้ผลไวใน สิบ นาที ขอวงเงินไปสัก สามแสน บาท ผ่อนสัก สี่สิบแปด เดือน เดือนหนึ่งก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ มีข่าวด่วนจากจักรวาลสินเชื่อ MoneyThunder ซึ่งตอนนี้นะเขาให้กู้ได้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท และที่สำคัญเนี่ยผ่อนยาวๆได้ถึง หกสิบ เดือน แบบนี้ใครที่ฝันอยากจะเปิดร้าน อยากล้างหนี้อยากลงทุน เตรียมตัวเฮได้เลย ถ้าสินเชื่อทั่วไปเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ MoneyThunder ก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ติดเทอร์โบเลยนะ เพราะว่ามันมีให้เลือกสองแบบ แบบแรกเนี่ยรับเงินก้อน วงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มที่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นเงินเข้าก้อนเดียวผ่อนเท่ากันทุกเดือน สูงสุดผ่อนได้ หกสิบ เดือน และอีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบวงเงินหมุนเวียนนะ วงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เป็นวงเงินที่สามารถเบิกใช้ได้ตลอดนะ แล้วก็จ่ายขั้นต่ำเนี่ยเพียง สองร้อย บาท จะรับเงินทีเดียวแล้วผ่อน หรือใช้วนไปเหมือนกับบัตรเครดิตก็สามารถเลือกได้เลยนะ แต่ช้าก่อนเรามาแกะสลักเจาะลึกกันหน่อยไหม ว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ข้อดีที่น่าสนใจของเขาก็คือว่ามันได้เงินจริง สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ไม่ใช่แค่โฆษณานะ แต่ว่ามีคนได้จริง ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นต่ำมากๆ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนนานสูงสุด หกสิบ เดือน แบ่งเบาภาระได้เยอะ และสมัครได้ทุกอาชีพนะ ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนด้วย มีข้อควรระวังก็คือว่าดอกเบี้ยในส่วน Nano Finance ซึ่งเป็นแบบวงเงินหมุนเวียนเนี่ยอาจจะสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าใช้แบบหมุนเวียนแล้วจ่ายเพียงขั้นต่ำ อันนี้มันก็จะกลายเป็นกับดักหนี้ได้ และวงเงินเนี่ยที่มันจะได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตบุคคลด้วยนะ ไม่ได้การันตีว่าทุกคนเนี่ยจะได้ หนึ่ง ล้านบาทกันหมด อยากสมัครให้ผ่านไวได้วงเงินสูงสุดทำตามนี้เลย สมัครผ่านแอป MoneyThunder เท่านั้นนะ ใช้ข้อมูลตรงตามจริงก็อย่ามั่วเด็ดขาด ส่ง statement ที่ดูดี รายรับเข้าแบบตลอดจะมีชัยมาก ถ้าเกิดว่าไม่มีสลิปเนี่ยใช้บัญชีรายรับรายจ่ายแทนก็ได้ หากว่าเครดิตดี วงเงินก็จะได้ดี ควรจะเช็คเครดิตตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะสมัครเนี่ยเช็คกับเครดิตบูโรได้เลย ถ้าคุณกำลังมองหาสินเชื่อแบบนี้ มันน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินก้อนใหญ่ อยากจะผ่อนสบายไม่มีสลิปเงินเดือน ต้องการเงินที่อนุมัติได้ไว แต่ไม่เหมาะนะ กับคนที่ผ่อนขั้นต่ำตลอด คนที่ไม่มีวินัยทางการเงิน คนที่เครดิตเสียหนักมาก และคนที่ไม่พร้อมผ่อนทุกเดือน ถ้าคุณมีวินัยการใช้เงิน นี่คือหนึ่งในสินเชื่อที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลย สนใจสมัครก็โหลดแอป MoneyThunder ได้เลยนะ ทั้ง iOS และก็ Android วงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จำไว้อย่ากู้เพื่อเที่ยว แต่กู้เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ